เด็กสมัยนี้นี่กลัวลำบากจริงๆเลย สงสัยลุงต้องหาของวิเศษให้สักชิ้นละมั้ง
งั้นโมโม่ขอเป็นแอร์แบบพกติดตัว เอาไปเปิดที่ไหนก็ได้ ลุงพอจะมีไหมครับ
มีนะครับ
จดหมายเหตุคิด
นี่ลุงเบนนั่งดูโมโม่จัดมาสักพักแล้วนะเนี่ย โมโม่จะไปไหนเหรอครับ
อ๋อ วันศุกร์นี้โรงเรียนจะพาไปเข้าค่ายหนึ่งคืนครับ
อือหือหนึ่งคืน ของเยอะขนาดนี้เลยเหรอครับ
นี่ยังน้อยนะครับ ความจริงโมโม่อยากขนแอร์ในห้องนอนไปอีกสักเครื่อง
กลัวร้อนขนาดนั้นเลยเหรอว้าเด็กสมัยนี้นี่กลัวลำบากจริงๆเลย สงสัยลุงต้องหาของวิเศษให้สักชิ้นละมั้ง
งั้นโมโม่ขอเป็นแอร์แบบพกติดตัว เอาไปเปิดที่ไหนก็ได้ ลุงพอจะมีไหมครับ
อืม มีนะครับ มีมานานแล้วด้วย นี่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  พัดใบลานเคยเห็นไหม อยู่ตรงไหนก็เย็นสบาย พกไปได้ทุกที่ไม่ต้องใช้ไฟด้วยนะครับ
โอ้โห ลุงครับ แบบนี้โมโม่เห็นคุณยายก็ใช้ มันเย็นขนาดนั้นจริงๆเหรอครับ
เย็นสิครับ ไม่งั้นคนสมัยก่อนเขาจะอยู่ได้ยังไง เพราะว่าอากาศเนี่ยก็ร้อนแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะครับ คือพัดใบลานเนี่ยนะครับเป็นไอเทมฮิตของเมืองร้อนแบบบ้านเราเลย เราได้ใบลานมาจากต้นลานที่เป็นต้นไม้ตระกูลปาล์มใบเป็นรูปพัดขนาดใหญ่ เอามาจักสานได้สวยงามมาก นอกจากทำเป็นพัดแล้วนะครับเนี่ยใบลานเนี่ยยังเอาไปจักสานเครื่องมือเครื่องใช้อื่นๆได้อีกนะครับ เช่นหมวก งอบ หรือว่ากระเป๋า ไปจนถึงใช้มุงหลังคาได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นพัดเนี่ยบางท้องถิ่นเนี่ยก็อาจจะใช้วัตถุดิบอื่นๆ เช่น ไม้ไผ่สานจักตอก ถ้าเป็นสมัยเนี้ยเราก็จะเห็นเป็นพวกพลาสติกเส้นๆ สีสันปรุดปรัดสะดุดตา ส่วนรูปทรงก็แล้วแต่ความสร้างสรรค์ของผู้สานลุงว่าใบลานเนี่ยมันก็เบาเลยนะครับ แล้วก็คลาสสิกสุดๆเลยอะ พัดแล้วก็เย็นชื่นใจ
แบบนี้โมโม่เห็นที่บ้านคุณยาย ก็มีพัดแบบนี้เป็นสิบสิบอันเลยนะคะ คุณยายเขาขี้ร้อนมากๆเลยเหรอคะ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับ เป็นเพราะพัดแบบเนี้ยยังมีประโยชน์ทั่วๆไปอีกมากนะครับ เช่น ใช้พัดเป่าในครัว ใช้ไล่แมลง หรือสาวๆสมัยก่อนเนี่ยก็อาจจะใช้เป็นเครื่องประดับเมื่อต้องแต่งตัวออกงาน ตอนสาวๆเนี่ยคุณยายเราก็เปรี้ยวอยู่นะ
วันหลังโมโมจะฟ้องคุณยายว่าลุงเบนแอบมา
หายตายแล้ว ถ้างั้น เอาพัดไป2อันเลยแล้วกัน เอาไปแบ่งเพื่อน โอเค
ขอบคุณครับ เพื่อนๆรู้จักใบลานกันไหมครับ ลุงเบนบอกว่ายังมีประโยชน์ของต้นลานเยอะเลย ถ้าใครรู้ช่วยเขียนมาบอกโมโม่ที่ช่องคอมเมนต์ข้างล่างนะครับ
โคมไฟโคมแรกของมนุษย์เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง
มันมีมานานแค่ไหนหรอครับ
มีมาเป็นพันปีแล้วนะครับ
นานขนาดนั้นเลยเหรอครับ?